ดูการนอนของเขา เราจะมาลองเรียกชื่อนะครับ บราวนี่ บราวนี่ ลูซี่ ลูซี่ บราวนี่ อะเอ๋ ตื่นแล้วจ้า ช่างตื่นแล้วจ้า ช่างตื่นแล้ว ตื่นแล้วทำไง <coughs> ตื่นแล้วทำไง สวัสดีเหรอ หิวข้าวไหม หืม หิวข้าวไหม หิวข้าวไหม หิวข้าวหรือเปล่าบราวนี่ บราวนี่หิวข้าวไหม สวัสดีเหรอ โอ้ ขี้เกียจหรอกนั่น เออ ขี้เกียจ นอนต่อเลย นอนต่อเลย สอบได้ไหมวันนี้ สอบได้ไหม สอบกลางภาคได้ไหมวันนี้ <laughs> สอบกลางภาคได้ไหม <laughs> มาเรียนตั้งหลายวันแล้ว สอบกลางภาคได้หรือเปล่า บานี่ ลูซี่สอบกลางภาคได้ไหม ลูซี่สอบกลางภาคได้ไหม ลูซี่สอบกลางภาคได้หรือเปล่า สอบกลางภาคได้หรือเปล่า สอบกลางภาคได้หรือเปล่า โอ้ยไม่ได้เหรอ มันยากเหรอ มันยากเหรอ ยากจนขนาดนั้นเลย ยอมแพ้เลยเหรอ ยากจนยอมแพ้เลยเหรอ ฮะ เคยยอมแพ้มันเลยเหรอ ไม่ยอมแพ้ข้อสอบเหรอ บาวยากไหม บาวนี่ข้อสอบยากไหม บาวนี่ บาวนี่ข้อสอบยากไหม สอบกลางภาคได้ไหม ที่สอบกลางภาคไม่ได้กันเหรอ